หวังให้ชีวิตไม่สะดุดหวังจะไปให้สุดก็ต้องมีกลยุทธ์ชีวิต สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้นะครับหัวข้อที่มาพูดคุยกันนะครับชื่อว่า3สภาวะที่อยู่ในมนุษย์นะครับอยู่ในมนุษย์เรานะครับรู้แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เข้าใจเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตเนี่ยให้สมบูรณ์นะครับให้สมบูรณ์ในฐานะที่เราเนี่ยได้เกิดมานะครับในร่างกายนี้นะในร่างกายนี้นะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเป็นของทุกคนนะครับเป็นข้อมูลที่บางส่วนเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เข้าถึงนะครับบางส่วนวิทยาศาสตร์เข้าถึงแต่บางส่วนเนี่ยก็อาจจะเป็นในเชิงของ วิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึงต้องเรียกว่าเป็น เชิงปรัชญาหรือว่าเชิงอภิปรัชญาหรือว่าทาง เมตาฟิสิกส์นะวิชาปรัชญานี่ก็จะประมาณนั้นเช่นเรื่องของจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ผมเองก็ พบว่านะครับการที่ผมรู้ข้อมูลนี้แล้วก็เอามาปรับใช้นะมาใช้กับชีวิตตัวเองนะครับสังเกตตัวเองว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยเติมเต็มชีวิตแล้วก็เข้าใจนะฮะเข้าใจในภายในของตัวเองได้มากขึ้นนะครับผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยก็เลยเอาข้อมูลนี้นะครับมาแบ่งปันนะเผื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาในเพจเนี่ยนะครับใน channel เนี่ยครับอาจจะไม่เคยรู้ข้อมูลนี้นะครับหรือยังไงเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าข้อมูลนี้มันจะเป็นของทุกคนนะครับข้อมูลนี้มันก็จะเข้าถึงนะหรือว่าเข้าถึงหรือว่าเปิดรับเฉพาะคนบางคนเท่านั้นนะบางคนเท่านั้น บางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของอย่างที่บอกไปมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับอาจจะทำให้บางคนอาจจะไม่เปิดรับก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็เข้าใจตรงนี้ดีแล้วก็เปิดรับนะครับแต่ถ้าใครเปิดใจนะฮะหรือว่าลองรับฟังดูจนจบเนี่ยผมเชื่อว่า อาจจะทำให้มีมุมมองเกิดชีวิตที่กว้างขึ้นแล้วก็อาจจะใช้ชีวิตได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยมั่นใจว่าอยู่ในเส้นสายนี้แล้วนะครับ มาเริ่มต้นกันนะครับปรากฏว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะครับในชีวิตในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะครับประกอบด้วย3สภาวะนะครับที่อยู่ในตัวเรานะครับสภาวะแรกก็คือกายนะครับเป็น physical นะครับมีจิตหรือว่า mind นะครับแล้วก็จิตวิญญาณ spirituality นะครับ กายจิตจิตวิญญาณนะครับเพราะนั้น สามส่วนนี้นะครับอยู่ในมนุษย์เรานะครับแล้วก็มีสมองนะครับสมองเนี่ยเป็นตัวที่เชื่อมประสานนะครับเป็นตัว interface ระหว่างกายกับจิตนะครับกายกับจิตนะครับทีนี้กายเนี่ยเรารู้กันดีนะครับกายเนี่ย กายกับจิตเนี่ยเราน่าจะรับรู้กันดีนะเราเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยเรารู้ดีว่ากายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ physical ส่วนเรื่องจิตเนี่ยก็เป็นเรื่องของความคิดนะครับจิตเนี่ยเป็นผู้คิดผู้รับรู้นะครับเป็นการรับรู้ข้อมูลนะครับรับรู้มีความเชื่อ แล้วก็ความรู้อะไรต่างๆข้อมูลอะไรต่างๆที่เรารับเข้ามานะครับเป็นจิตเนี่ยเพราะนั้นจิตเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้คิดนะผู้รับรู้นะครับรับรู้อารมณ์ด้วยนะครับส่วนกายเนี่ยนะครับมีหน้าที่เป็นผู้ที่ลงมือทำนะลงมือทำกายเนี่ยใช้ในการพูด การทำอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับ นี่อีกตัวนึงคือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเนี่ยเป็นปัญญานะครับระดับสูงระดับสูงนะปัญญาระดับสูงระดับคุณภาพของปัญญาระดับสูงระดับคุณภาพของจิตระดับสูงนะครับเป็นจิตที่เข้าถึงปัญญาระดับสูงเข้าถึงปัญญาที่เชื่อมต่อทางด้านของจิตวิญญาณนะครับเป็นเจตนารมณ์ของ ชีวิตเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยเพื่อสิ่งใดกันแน่นะครับปัญญาระดับสูงก็คือความรู้รอบความรอบรู้นะครับความรอบรู้ต่างๆนะครับว่าเราเกิดมาบนโลกนี้มันเพื่อสิ่งใดนะฮะสูงสุดเนี่ยคือเพื่อสิ่งใดเพราะนั้นเนี่ย กายกับจิตนะครับกายกับจิตเนี่ยเราทุกคนรับรู้กันดีนะว่ามีความต้องการทางกายนะฮะเราต้องการอาหารเราเจ็บป่วยเรา ร้อนเราหนาวเรากระหายน้ำอะไรพวกนี้มีความต้องการทางกายอยู่เรารับรู้ได้นะครับ ถัดขึ้นมาคือความต้องการทางจิตนะครับจิตเนี่ยเนื่องจากจิตนี่เป็นผู้คิดนะครับบางทีเราจิตเราเป็นผู้คิดพอเราเริ่ม เติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้จักนะฮะจิตคือความคิดเนี่ยเราเริ่มที่จะเปรียบเทียบเป็นนะฮะเปรียบเทียบแล้วก็คิดแล้วก็เลือกนะครับในการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็มีความ เขาเรียกอะไรผลที่เป็นไปได้อยู่ก็คือการเปรียบเทียบถ้าสมมติว่าเรื่องเราเปรียบเทียบตัวเองนะคือเรานะเท่ากับผู้อื่นนะเราสูงกว่าคนอื่นนะเราดีกว่าคนอื่นหรือว่าเราต่ำกว่าคนอื่นนะเพราะนั้นมันก็เป็นไปได้อยู่สามทางนี้เพราะนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่าจิตเปรียบเทียบเนี่ยนะครับตั้งแต่เราเติบโตตั้งแต่เล็กขึ้นมาเนื่องจากเราทั้งขาดความรู้ถูกไหมฮะขาดความรู้ขาดอำนาจนะครับขาดอิสรภาพอะไรต่างๆเพราะว่าเรายังเป็นเด็กเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าการที่เรา ถ้าเราเป็นอิสระทั้งหมดเนี่ยนะฮะตอนนั้นเรายังเล็กเราไม่รู้นะสมองเราไม่รู้ว่ามันมีภัยอันตรายนะครับที่พ่อแม่เขาต้องเข้มงวดหรืออะไรดูแลเราหรือว่าห้ามปรามอะไรแบบนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องของอันตรายที่พ่อแม่เขาคาดว่ามันจะเกิดกับเรานะแต่เราเนี่ยยังเป็นเด็กเราไม่เข้าใจ นะครับจิตวิญญาณณเวลานั้นจิตวิญญาณของเราเนี่ยก็คือเรียกร้องหาก็คือความเป็นอิสรภาพนะ freedom นะครับ freedom fun joy อะไรพวกนั้นนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเติบโตขึ้นมาจิตเราก็เรียนรู้นะรับรู้ข้อมูลพวกนี้เข้าไปรับรู้ข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับข้อมูลเงื่อนไขอะไรต่างๆที่เราอยู่ในสังคมในครอบครัวนะครับเงื่อนไขข้อแม้อะไรต่างๆพวกนั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะปิดกั้นทางจิตวิญญาณนะจิตวิญญาณเนี่ยคือเต็มไปด้วยความเหลือเฟือนะครับจิตวิญญาณเรามาจากจุดที่เหลือเฟือนะเราเป็น energy เราเป็นพลังงาน นะครับร่างกายของเราเนี่ยเป็นส่วนขยายนะครับเป็นส่วนขยายซึ่งอะไรอับราฮัมฮิกเขาก็ได้พูดเอาไว้นะครับร่างกายเนี่ยเป็น extension นะ physical extension ของ non physical นะครับเพราะนั้นเนี่ย เรามีจิตเป็นตัวที่เป็นใจกลางหลักจริงๆของชีวิตก็คือจิตวิญญาณนะครับมีจิตวิญญาณนะครับเป็นตัวที่เป็น energy ที่ ไม่มีนะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเป็นเรียกว่า non physical นะครับเพราะนั้น มันไม่มีตัวตนนะครับเพราะนั้นแต่ว่าร่างกายเนี่ยเป็นส่วนขยายของสิ่งที่ไม่มีตัวตนนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดกันให้เข้าใจจริงๆหัวใจหลักนะครับจุดหลักสูงสุดของชีวิตก็คือ จิตกับจิตวิญญาณนะฮะสูงสุดก็คือจิตวิญญาณที่เป็นปัญญาระดับสูงนะจิตที่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณนะครับจิตที่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณนะครับจิตที่ทำงานรับใช้จิตวิญญาณนะอันนั้นคือเป็นจิตที่พัฒนาแล้วนะครับจิตที่พัฒนาแล้วซึ่งอับราฮัมฮิกนี่เขาก็ได้บอกเอาไว้ว่าเราเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยนะครับเราไม่มีวันตายนะเราเป็นอมตะนะครับเราเป็นอมตะเลยเรามีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์แต่คำว่าในชีวิตตอนนี้คือชีวิตในสภาพของ non physical นะ non physical ไม่ใช่ชีวิตใน physical จากกายนี้นะครับเพราะนั่นหมายถึงว่าเรามาบนโลกนี้นะครับเรามาบนโลกนี้เนี่ยอยู่ในกายนี้นะกายนี้ก็ทำภารกิจในชั่วอายุนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ออกจากกายนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตัวที่เป็นตัวชีวิตจริงๆนะครับก็คือจิต นะครับจิตที่เข้าถึงจิตวิญญาณนะครับถ้าจิตที่เข้าไม่ถึงจิตวิญญาณก็มีความเป็นไปได้ที่ถ้าเราออกจากกายนี้แล้วเราก็อาจจะไปในทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ต่ำลงไปนะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะใช้คำว่านรกหรือว่าสวรรค์อะไรพวกนั้นนะครับเพราะว่าเราเองก็แน่นอนมันวิทยาศาสตร์มันก็พิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ว่าโลกนี้ขับเคลื่อนด้วยกฎของเหตุและผลเนี่ยเราก็น่าจะพออนุมานได้นะอนุมานได้นะครับว่าจิตที่ยังใฝ่ด้านต่ำอยู่นะครับจิตที่ยังใฝ่ด้านต่ำอยู่ด้านเห็นแก่ตัวนะด้านเห็นแก่ตัวด้านเอาเปรียบ ด้านอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแน่นอนถ้าวันหนึ่งต้องออกจากกายไปเนี่ยนะครับออกจากกายไปก็เป็นไปได้ที่นะครับก็จะลงไปในด้านต่ำนะครับเป็นสิ่งแวดล้อมที่ลงไปด้านต่ำนะครับแต่จิตที่รักษาสภาวะตัวเองให้อยู่ในอารมณ์ด้านสูงและนะครับเป็นเจตนารมณ์ นะครับขับเคลื่อนการคิดที่อยู่เบื้องหลังก็คือขึ้นตรงกับจิตวิญญาณเนี่ยนะเข้าถึงจิตวิญญาณแล้วนะฮะเราอยู่มาเพื่ออะไรจิตวิญญาณของเรามาด้วยความมีเหลือเฟือนะมีด้วยความเบาสบายความโปร่งโล่งความเมตตานะเมตตาความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นเนี่ยนะครับ ได้มีความสุขอะไรพวกนั้นนะครับเราแผ่ขยายสิ่งดีๆออกไปจากตัวเรานะฮะนั่นคือจิตวิญญาณที่เป็นปัญญาระดับสูงนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะครับเริ่มต้นมาเราใช้ชีวิตนะครับเราร่างกายเนี่ยนะครับเรารู้ดีว่ามันเกิดความฉับพลันในความต้องการนะครับเช่นเมื่อเราหิวขึ้นมาเนี่ยเราก็รอไม่ได้นะครับเพราะนั้นมันก็เกิดเป็นมีความรู้สึกนะเช่นเราหยิบเราไปโดนจับท่อจับแก้วน้ำอะไรร้อนๆเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยนะครับความรู้สึกเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะครับ ความรู้สึกอันเกิดจากทางกายเนี่ยนะครับจากประสาทสัมผัสทางกายเนี่ยก็จะเรียกว่า physical feeling เนี่ยนะครับก็คือความรู้สึกอันเกิดจากทางกายเนี่ยก็จะส่งสัญญาณเนี่ยครับกลับไปที่สมองนะครับกลับไปที่สมองกระตุ้นให้จิตคิดนะครับจิตก็สั่งให้เรามองหานะครับสั่งให้เราเนี่ยนะครับมองหาอะไรต่างๆเพื่อที่จะตอบสนองกายความต้องการของกายนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าเกิดจาก physical feeling นะครับแต่อีกประเภทหนึ่งนะเป็น mental feeling นะ feeling ก็คือความรู้สึกอันเกิดจากจิตนะครับจิตเมื่อคิดอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าเราจะไปอยู่ในเจอพฤติการสภาพการเหตุการณ์ อะไรต่างๆสถานการณ์ยังไงที่เข้ามานะครับกระทบกับตัวเราเนี่ยนะครับจิตนะก็จะเกิดการคิด อะไรต่างๆแล้วก็เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบแล้วก็คิดเลือกตัดสินใจนะครับตัดสินใจแล้วก็เกิดเป็นความรู้สึกนะครับเกิดเป็นความรู้สึกเกิดเป็น emotional ก่อนemotional ก่อนเกิดเป็นอารมณ์ของจิตนะฮะเมื่อจิตมีอารมณ์อย่างไรจิตก็ส่งสัญญาณเป็น mental feeling เนี่ยย้อนกลับไปที่ร่างกายนะครับย้อนกลับไปที่ร่างกายเป็นความรู้สึกอันเกิดจากความคิดนะครับ mental feeling เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย feeling เนี่ยก็จะมีความรู้สึกเนี่ย feeling เนี่ยก็จะมีอยู่กัน2แบบนะครับแบบแรกคือกายส่งไปที่จิตแบบที่2เนี่ยจิตก็ส่งกลับไปที่กายนะครับจิตส่งกลับไปที่กายนะครับแล้วพวกนี้เนี่ยตัวกลางตัวเชื่อมสัญญาณตรงนี้ก็คือสมองนะครับอันนี้พูดให้เห็นภาพแบบข้างที่จะแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องรู้ตัวเองนะฮะรู้ตัวเองประโยชน์ที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ยนะครับ ที่ผมได้พูดไปแล้วว่าภาวะกายกับจิตเนี่ยนะครับความต้องการการใช้ชีวิตอยู่ใน2สภาวะนี้มันค่อนข้างง่ายนะเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยนะครับเพราะว่าอย่างกายต้องการอะไรเนี่ยเรารู้ดีนะเรารู้ขึ้นมาเองนะเป็นกลไกธรรมชาตินะเกิดแบบความคิดด้วยระบบเร็วนะอัตโนมัติของร่างกายเนี่ยมันทำงานอยู่แล้วนะครับกระตุ้นให้เรารู้ความต้องการของกายนะครับ เมื่อจิตเรามีปัญหาเราซึมเศร้าเหงาเสียใจโกรธอะไรพวกนี้นี่เป็นปัญหาเรื่องของจิตนะครับขาดความรักอะไรพวกนี้นะครับขาดคนเข้าใจอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยเรารับทราบกันดีนะเรารู้กันดีว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยสองมิติเนี้ยมีแน่นอนมีแน่นอนเราทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ในสองมิตินี้เป็นหลักนะครับคือกายกับจิตนะครับแต่ทีนี้ว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่เติมเต็มเรื่องของกายกับจิตนะเช่นไม่เติมเต็มเรื่องของกายเนี่ยอย่างเช่นกายเราจะป่วยอย่างเงี้ยนะครับกายเราเก็บป่วยอย่างเงี้ย เราก็ไม่เติมเต็มแล้วเพราะว่ามันก็ฟอร์สความรู้สึกไปที่จิตนะครับหรือว่าขาดอาหารหรือขาดความมั่นคง อยู่ในที่อันตรายอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเติมเต็มทางกายนะครับเสร็จแล้ว เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วเติมเต็มทางจิตนะครับถ้าจิตเรายังไม่เติมเต็มเช่นเรายังรู้สึกขาดความรักขาดความนับถือตนเองยังรู้สึกตัวเองเนี่ยต่ำต้อยอะไรแบบนี้นะครับ เรายังไม่เกิดความนับถือตนเองเกิดความรักตัวเองนะครับเกิด ความนับถือตนเองแล้วก็ไม่มีความมั่นคงความสงบทางจิตอะไรเรายังไม่มีเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะเข้าถึงจิตวิญญาณได้นะครับเพราะว่า มันก็ทำนองว่า ใช้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบเอาเรื่องปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้ชีวิตให้ถึงเนี่ย ทั้ง3มิติเนี่ยเราก็ต้องทำให้กายเราสมบูรณ์นะกายเราสมบูรณ์เราเติมเต็มนะครับแล้วก็จิตนะครับจิตเราก็สมบูรณ์ด้วยนะเต็มไปด้วยความรักความนับถือตนเองนะครับก็นับถือตัวเองแล้วก็เต็มล้นเหลืออยู่ในตนเองแล้วก็ได้ออกไปช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปันให้แผ่ขยายจากตัวเราเนี่ยออกไปสู่ผู้อื่นนะครับอันนั้นคือจิตที่เต็มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจิตเรายังไม่เต็มกายเรายังไม่เต็มมันก็เป็นไปได้ยากมากนะครับที่เราจะเข้าถึงมิติของจิตวิญญาณนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราจิตและกายเราเต็มเนี่ยวันนี้สมมุติว่าเราไม่รู้เรื่องนี้นะไม่รู้ข้อมูลนี้ก่อนเนี่ยก็เป็นไปได้ที่พอถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าจิตกับกายเราเต็มมันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติแล้วนะครับว่าเอ๊ะชีวิตมันก็ต้องหาอะไรต่อแล้วนะครับกลไกของจิตวิญญาณมันก็จะแบบผุดเขาเรียกอะไรปิ๊งแวบขึ้นมาให้เราแล้วอะไรมีแค่นี้เหรอชีวิตเรามีแค่นี้เองเหรออะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้เราเนี่ยค้นหาสิ่งต่อไปนะอันนั้นเป็นกลไกธรรมชาติของเป็นสัจธรรมกลไกของร่างกายนะครับมันออกแบบจะบอกว่าออกแบบหรือว่าจักรวาลนี้สร้างมาให้เป็นแบบนั้นนะครับถ้าเราเติมเต็ม2มิติได้กายกับจิตได้เมื่อไหร่นะฮะแล้วก็เราจะถูกผลักดันหรือว่ากระตุ้นเตือนหรืออะไรต่างๆเพื่อให้เราแสวงหาให้เรียนรู้ให้เข้าถึงปัญญาระดับสูงคือเข้าถึงระดับจิตวิญญาณของตัวเองนะครับรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครเกิดมาในบนโลกนี้ทำไม มาเพื่อที่จะสร้างสิ่งใดนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเป็นมนุษย์นะครับสิ่งที่แตกต่างจากสัตว์ทุกสิ่งก็คือเรามีมือนะมีมือเพื่อสร้างนะครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรามีสมองเพื่อจะคิดได้มากกว่าสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็มีจิตนะที่สามารถที่จะเลือกนะตัดสินใจเลือกนะครับอำนาจของเราก็คืออยู่ที่จิตว่าเราจะเลือกสิ่งใดนะจะเลือกสิ่งใดณปัจจุบันนะครับเราอำนาจของเราไม่ได้อยู่ที่อดีตนะครับไม่ได้อยู่ที่อนาคตนะครับแต่อำนาจจริงๆของมนุษย์ทุกคนของเราก็คือการเลือกในวันนี้นะครับชีวิตของเราเนี่ยเป็นผลรวมสะสมนะครับการตัดสินใจเลือกอะไรต่างๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ยต่อเนื่องกันมานะครับนั่นคือชีวิตเราเพราะฉะนั้นชีวิตของวันนี้ก็เท่ากับผลลัพธ์สะสมของการตัดสินใจความคิดการเลือกต่างๆสะสมผ่านมาเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของอนาคตนะครับในวันข้างหน้าก็หมายถึงผลลัพธ์ของความคิดการสะสมความคิดตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นต้นไปนะครับเราเลือกสิ่งใดเราทำสิ่งใดเราจะรับสิ่งใดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นกายนะถ้าเราควบคุมไม่ได้นะครับปกติแล้ว เราน่าจะเคยได้ยินกันดีนะครับว่า กายเป็นอะไรนะฮะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอะไรนี่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยจิตมีข้อแม้นิดนึงนะครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยมันใช้ได้สำหรับผู้ที่ฝึกจิตให้มีพลังแล้วนะครับแต่ว่าใครที่จิตยังไม่มีพลังเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยกายก็เป็นนายนะครับกายก็เป็นนายนะครับกายก็เป็นนายจิตเนี่ยตกเป็นทาสของกายนะครับเช่นใครที่ยังยกตัวอย่างนะครับเห็นชัดเจนก็อย่างที่คนที่อ้วนอย่างเงี้ยนะครับอ้วนขี้เกียจออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะครับขี้เกียจอ่านหนังสือขี้เกียจหาความรู้อะไรเงี้ยนะครับก็หมายถึงว่านะตกเป็นทาสของกายนะครับ นะครับจิตเนี่ยถามว่าจิตรู้ไหมว่ากินเยอะหรือออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะจิตเนี่ยรู้นะครับรู้หมดแต่ทำไมถึงทำไม่ได้ก็เพราะว่าตกเป็นทาสของกายนะครับไม่สามารถที่จะฝึกจิตตนเองนะครับให้ควบคุมจิตตนเองให้มีพลังให้ไปคุมกายได้นะครับเพราะนั้นสภาพแบบนั้นก็ทำให้กายเนี่ยนะครับ เป็นนายแล้วจิตเนี่ยตกเป็นทาสนั่นเองนะครับจิตเป็นทาสรับใช้ทำงานรับใช้กายนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราจะต้อง balance ตัวเองนะครับพัฒนาจิตตัวเองให้เป็นจิตเรามีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็สามารถที่จะรู้แล้วก็ควบคุมกายได้นะครับควบคุมกายได้ก็คือใช้จิตเนี่ยมีพลังมากกว่าแล้วก็ควบคุมกายให้เราดูแลกายให้ความรักกับกายให้ถูกต้องนะกินให้เหมาะสม แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อที่จะดูแลเขานะครับเปลี่ยนนะเปลี่ยนจิตให้มีพลังแล้วก็เปลี่ยนกายให้ไปเป็นทาสไปเป็นบ่าวนะครับจิตเนี่ยจะต้องขึ้นมาเป็นนายเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกนะการฝึกนะการรู้วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเปลี่ยนนะฮะการรู้วันนี้ เป็นจุด trigger เป็นจุดเริ่มต้นให้เปลี่ยนความคิดได้นะฮะการจะเปลี่ยนได้ก็ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจเลือกเอาความรู้ข้อมูลอันนี้นะครับกลับไปคิดแล้วก็ไปปรับตัวเองนะฮะอันนี้ชีวิตเราจะเปลี่ยนนะครับ ชีวิตเราจะเปลี่ยนก็คือเมื่อความคิดเราเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนความคิดวันนี้นะครับแน่นอนชีวิตหลังจากนี้วันข้างหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเรารักษากายกับจิตให้เต็มได้แล้วเนี่ยนะครับ เราควบคุมจิตให้เข้มแข็งให้จิตควบคุมกายให้ทำสิ่งที่ควรทำได้นะก็คือให้ทำสิ่งที่ควรทำได้นะก็จะทำให้เราไปอยู่ในจุดที่เติมเต็มนะครับเติมเต็มได้ทั้งทางกายแล้วก็ทางจิตจิตนี่ก็หาข้อมูลความรู้ความเชื่ออะไรต่างๆที่มันสอดคล้องนะฮะที่เป็น positive นะ positive knowledge นะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้เราเนี่ยเกิด positive belief นะครับเกิดความเชื่อในทางบวกนะครับแล้วก็ความเชื่อจะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องหาข้อมูลนะฮะหาข้อมูลหาหลักฐานต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยเชื่อในเชิงบวกนะเชื่อในทางบวกแล้วก็มีองค์ความรู้ต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับที่มันจะสนับสนุนให้เกิดความรู้ทางบวกแล้วก็ควบคุมตนเองนะครับควบคุมตนเอง ให้จิตเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่ดีนะอารมณ์ที่ดีผมเองเนี่ยวิดีโอที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วผมได้พูดไว้เรื่องของ CTFAR นะ CTFAR-Model เนี่ยก็ได้พูดไว้อารมณ์เนี่ยของอับราฮัมฮิกเนี่ยนะครับเขาก็ให้ไว้เนี่ย22ระดับอารมณ์เพราะนั้นเราต้องควบคุมตนเองนะครับจิตต้องรู้ทันควบคุมตนเองให้อยู่ในระดับอารมณ์ด้านบวกด้านบนนะครับจิตอารมณ์ด้านลบเนี่ยเมื่อรู้ตัวนะคำคนที่รู้ตัวก็คือสตินะสติคือ consciousness เนี่ยนะครับต้องเป็นตัวที่เข้ามาจับรู้นะจับรู้ว่าจิตเนี่ยกำลังอยู่ในอารมณ์ด้านไหนนะฮะเมื่อรู้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองนะควบคุมตนเองนะทุกอย่างต้องอาศัยการฝึกนะครับทีนี้เมื่อจิต นะครับจิตกับกายได้รับการเติมเต็มแล้วถ้าเราเข้าถึงมิติทางจิตวิญญาณเนี่ยนะครับจิตวิญญาณเนี่ยก็คือเราเนี่ยอยู่มาเกิดมาเพื่อทำอะไรนะฮะจิตวิญญาณเรามีความ joy นะ freedom มีความ enjoy มีความสนุกที่จะทำอะไรนะมีที่ทำอะไรที่เรารู้สึกมีความหมายกับชีวิตเรานะครับเพราะนั้นเนี่ยเช่นจิตวิญญาณบางครั้งอาจจะบอกว่าอยากให้เราไปทำสิ่งนี้นะครับปิ๊งแว็บไอเดียขึ้นมาสมมุติแต่จิตเราเนี่ยนะครับจิตกลับบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะกับเราอะไรแบบนี้นะครับจิตวิญญาณเนี่ยนะจะสื่อกับเราในรูปของปิ๊งแว็บปิ๊งแว็บขึ้นมานะครับจิตวิญญาณเนี่ยถ้าจะพูดไปก็คืออยู่ลึกในระดับของจิตใต้สำนึกนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาจะสื่อขึ้นมาที่จิตสำนึกด้วยการปิ๊งแว็บเนี่ยนะฮะจะปิ๊งแว็บหรือว่าความรู้สึกแบบว่าเอ้ย ขาดเหลืออะไรที่ยังไม่เติมเต็มในชีวิตเนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยนะครับจะต้องฟังจิตวิญญาณด้วยนะครับเมื่อเราเติมเต็มทางด้านกายด้านจิตแล้วก็ต้องฟังจิตวิญญาณฟังเสียงตัวเองเสียงจากภายในใจตัวเองนะครับฟังใจตัวเองอย่าฟังเสียงภายนอกมากนะครับฟังเสียงภายนอกแน่นอนนะครับคู่คนส่วนใหญ่เขาก็ ไม่ได้รู้สิ่งที่เราคิดอยู่เขาไม่รู้ว่าเรามีข้อมูลมีความคิดมีความรู้มีประสบการณ์อะไรนะครับบางทีเขาบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ นั้นไม่มีหรอกทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตเราจะต้องเข้มแข็งแล้วก็รู้ตัวเองว่าฟังเสียงภายในของตัวเองนะครับ แล้วก็อะไรที่เราคิดได้นะอะไรที่เราคิดได้อะไรที่เราจินตนาการได้นะครับอับราฮัมฮิกก็พูดเอาไว้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นของเรานะสิ่งนั้นเป็นของเรา นอกเสียจากเราเนี่ยนะครับไม่อนุญาตตนเองนะให้เข้าถึงถ้าไม่ยอมให้เป็นของเรานะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็หวังว่านะจะได้ประโยชน์ในคลิปนี้นะในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเรา balance ใช้คำว่า balance หรือว่า line up เนี่ยนะครับ line up เนี่ยได้ทำสิ่งที่เติมเต็มทางด้านของ จิตวิญญาณนะครับได้ทำเช่นบางคนทำงานสมมติว่าเราทำงานเนี่ยครับ เราทำงานอาจจะมีรายได้ที่ดีแล้วนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าชีวิตมันยังไม่เติมเต็ม นะครับเราอาจจะมีงานมีเงินเดือนอะไรที่ดีนะครับแต่ว่าด้านของจิตวิญญาณเราเนี่ยยังไม่ได้ถูก เชื่อมต่อนะยังไม่ได้ถูกเชื่อมต่อเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อได้ทำนะเราไม่ได้ทำสิ่งที่เรารักเรา enjoy นะเรียก enjoy นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์กับผู้คน ได้แผ่ขยายตรงนั้นเช่นเราเริ่มต้นทำงานอาจจะขึ้นไปถึงเป็นถึงหัวหน้างานหรือว่าเป็นผู้จัดการแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกแค่นั้นอ่ะงานมันก็แค่นั้นมันก็ซ้ำๆเดิมๆยังไม่เติมเต็มทางด้านของ จิตวิญญาณหรือตัวตนภายในของเรานะครับเพราะนั้นอันเนี้ยนะครับถ้าเรายัง เปลี่ยนงานไม่ได้หรือว่ายังไปทำสิ่งอื่นที่จะตอบโจทย์ทางด้านจิตวิญญาณเราไม่ได้นะครับเราก็ต้องหากิจกรรมอื่นที่สามารถที่จะเติมเต็ม หรือว่าทำให้มิติทางจิตวิญญาณเนี่ยนะได้รับการแสดงออกให้มากขึ้นนะครับมากขึ้นแล้วก็ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับ line up balance ทั้ง3ส่วนนี้กายจิตจิตวิญญาณให้สมบูรณ์นะให้สมบูรณ์แล้วก็ จะได้ใช้ชีวิตให้สมบูรณ์ทั้ง3มิติ3สภาวะนี้นะครับแล้วก็การนั่งสมาธิหรืออะไรพวกนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีการที่จะช่วยได้นะช่วยได้ที่จะให้เราเนี่ยนะครับได้เข้าถึงมิติทางจิตวิญญาณนะครับแต่อันดับแรกก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเราต้องทำให้จิตเราเต็มก่อนนะกายเราเต็มจิตเราเต็มนะครับถ้าเรายังห่วงกายอยู่กายเรายังกังวลว่าเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวเป็นโรคหรือยังกลัวนะยังกลัวยังหวาดระแวงอะไรต่างๆอยู่นะครับก็เป็นไปได้ยากนะจิตไม่สงบนะคลื่นความถี่ มันไม่สงบเนี่ยนะครับคลื่นความถี่ไม่สงบเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงมิติทางจิตวิญญาณได้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นอันดับแรกต้องบริหารจัดการนะครับตัวเองนะครับกายกับจิตให้ เติมเต็มให้เต็มสมบูรณ์นะครับมีความรักนับถือตนเองมีความเหลือเฟือนะครับไม่ใช่เปรียบเทียบตนเองแล้วยังรู้สึกมีความขาดอยู่นะครับก็จะรู้สึกว่าอันนั้นทำให้ชีวิตมันไม่เต็มเพราะมันไม่เต็มเนี่ยมันก็เข้าถึงจิตวิญญาณได้ยากนะครับเพราะว่าจิตยังมุ่งโฟกัสนะครับโฟกัสหาแต่สิ่งที่ยังรู้สึกขาดอยู่ นะครับนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยผมเองได้รู้แล้วก็ปรับใช้กับตัวเองนะครับก็คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็คิดว่าถ้า ใช้ชีวิตในแนวทางนี้เนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยจนถึง หมดอายุจากกายนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าจิตเราไม่มีวันตายนะจิตเราเป็นอมตะเพราะนั้นเนี่ย ถึงออกจากกายนี้ไปก็มั่นใจได้ว่าเราจะไปอยู่ในจุดที่ สูงขึ้นหรือว่าจุดที่จิตวิญญาณนะจุดที่จิตเราเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณนะจิตเราก็คือพลังงานนะมาจากซอสเดียวกันนะครับมาจากซอสเดียวกันของจักรวาลนั้นก็น่าจะไปรวมตัวอยู่ที่จุดนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมมองเห็นนะสิ่งที่ผมมองเห็นสิ่งที่ผมมองเห็นแล้วก็สิ่งที่ผมเชื่ออย่างนั้นนะใช้กับตนเองแล้วรู้สึกสัมผัสได้แบบนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็หวังว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ลองเอาไปปรับใช้หรือว่า ถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับหรือว่าไม่เข้าใจอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ถามมาได้หรือคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากเลยแล้วก็ถ้าเกิดวันนี้ได้ประโยชน์ยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนจบเลยนะครับ ถ้าได้ประโยชน์ก็แบ่งปันนะฮะแชร์หรือว่ากดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็ผมจะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่ได้มาแบ่งปันในข้อมูลของวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับจงมีความสุขมีความสุขใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์นะครับเข้าถึงมิติทั้ง3มิตินี้แล้วก็ควบคุมตนเองให้อยู่ใน balance ทั้ง3ส่วนนี้ให้ line up ให้ได้อย่างลงตัวนะฮะอันนี้ก็จะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วนะครับผมเองวันนี้สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากเลยแล้วก็สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า